สิ่งที่เข้ามาในชีวิตคือกระจกสะท้อนตัวเรา ยินดีต้อนรับเข้าสู่ The Soul ช่องตื่นรู้ทางจิตวิญญาณ เมื่อชีวิตสะท้อนกลับมาหาเรา มันจะบอกอะไรบางอย่างกับเราหรือเปล่า ลองถามตัวเองดูไหมว่า สิ่งที่เกิดขึ้นในชีวิตของคุณตอนนี้ ไม่ว่าจะเป็นความสำเร็จหรือปัญหา มันมาจากไหน หากเราพบเจอแต่ปัญหาเดิมๆซ้ำๆซ้ำแล้วซ้ำเล่า อาจถึงเวลาที่จะต้องหยุด และหันกลับมามองดูตัวเอง อย่างจริงจังสักที เราได้เรียนรู้จากประสบการณ์เหล่านั้นหรือยัง ปัญหาที่เกิดขึ้น เราได้รู้จักกับมันจริงๆหรือยัง หรือเรายังคงปฏิบัติตัวเหมือนเดิม แล้วหวังผลลัพธ์ที่แตกต่างไปจากเดิม ชีวิตไม่เคยทำให้ใครผิดหวัง มันแค่สะท้อนให้เห็นว่าเราพร้อมแค่ไหน เพราะทุกสิ่งที่เข้ามาในชีวิต ไม่ว่าจะดีหรือร้าย ก็ล้วนเป็นบททดสอบที่ออกแบบมาเพื่อสอนเราให้เติบโต หากคุณอยากให้โอกาสดีๆเข้ามาในชีวิต ลองถามคำถามดู คุณพร้อมที่จะเปลี่ยนแปลงตัวเองให้เหมาะสมกับโอกาสเหล่านั้นแล้วหรือยัง ลองนึกภาพตัวเองในอนาคต คุณอยากเป็นคนแบบไหน ถ้าคำตอบคือ เป็นคนที่ดีกว่าวันนี้ แสดงว่าคุณกำลังเดินไปในเส้นทางที่ถูกต้องแล้ว เพียงแค่ต้องเริ่มต้นเปลี่ยนแปลงตัวเอง วันนี้แม้จะเป็นเพียงก้าวเล็กๆ แต่มันคือจุดเริ่มต้นที่ยิ่งใหญ่เสมอ การเปลี่ยนแปลงไม่ใช่เรื่องของวันพรุ่งนี้ แต่มันเริ่มต้นจากวันนี้ นาทีนี้ และขณะนี้ ถ้าคุณเริ่มตระหนักกับสิ่งที่คุณพบเจออยู่ ขอให้คุณเข้าใจว่าคุณกำลังเริ่มต้นที่จะเปลี่ยนแปลงตัวเอง เพื่อที่จะทำในสิ่งใหม่ ขอให้คุณพบเจอแสงสว่างที่ปลายทาง แม้บางครั้งต้องเผชิญกับความมืดมิด แต่จงจำไว้ว่า ทุกก้าวที่คุณก้าวออกไป จะนำพาคุณเข้าใกล้ความฝันมากขึ้น ขอให้คุณมีกำลังใจและมีความอดทนในการเดินทางครั้งนี้ เพราะโลกใบนี้รอคอยการเปลี่ยนแปลงจากคุณอยู่ ถ้าคุณสามารถเปลี่ยนสิ่งหนึ่งสิ่งใดในตัวเองเพื่อให้อนาคตดีขึ้น สิ่งนั้นคืออะไร หวังว่าเนื้อหานี้จะช่วยให้คุณมีแรงบันดาลใจ และทำให้คุณประสบความสำเร็จ จงจำไว้ว่า คุณมีค่า คุณคู่ควร สวัสดีครับ